หก เหตุผลทำไมต้องใช้ประตูม้วนไฮสปีดคิง หนึ่ง น้ำหนักเบา ประตูม้วนทำจากเหล็กกล้าผสมอลูมิเนียม เคลือบอบสีทำให้มีน้ำหนักเบา สามารถใช้มือยกเปิดปิดได้ง่าย ไม่ต้องใช้แรงเยอะ สอง เสียงเงียบ เนื่องจากใบประตูรีดเป็นแผ่นเดียว ขอบสองข้างเย็บด้วยเชือกกันเสียง ช่วยลดเสียงจากการเสียดสีกับต้นเสา สาม ทนทาน ทนสนิม ชุดใบประตูม้วนไฮสปีดคิงอายุการใช้งานยาวนานมากกว่า ยี่สิบ ปี สี่ ระบบมอเตอร์ไฟฟ้า ควบคุมได้ด้วยรีโมท เปิดปิดรวดเร็ว ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เซนติเมตรต่อวินาที ซึ่งเร็วกว่าประตูม้วนแบบเหล็กสอดถึง สาม เท่า ห้า ใช้งานได้อย่างปลอดภัย ประตูม้วนไฮสปีดคิงมีระบบ safety ประตูจะหยุดทันทีเมื่อมีสิ่งกีดขวาง พร้อมกับตัวประตูจะยกขึ้นอัตโนมัติ หก เปลี่ยนระบบง่าย แค่ดึงคันโยก เมื่อไฟดับสามารถเปลี่ยนจากระบบไฟฟ้าเป็นระบบมือดึงได้ง่าย ด้วยชุดปลดล็อกแบบคันโยก เรื่องประตูม้วน ไว้ใจ เค พี เอ็น เรื่องความปลอดภัย ไว้ใจประตูม้วนไฮสปีดคิง